สวัสดีค่ะพี่พี่เอฟซีทุกท่านนะคะวันนี้นะคะก็มาพบกัน เช่นเคยนะคะกับปารตี้รถยนต์นะคะวันนี้นะคะปารตี้นะคะมีรถเข้ามาอีกคันนะคะสวยๆอีกคันนะคะอ่าเป็นคันที่อยู่ข้างหน้าเลยนะคะมากับพร้อมกับรถตัวนี้เลยนะคะเป็นตัวโตโยต้าวีโก้นะคะปี2013นสาค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวแคปออโต้นะคะใครที่มองหาอยู่นะคะแนะนําเลยนะคะรถสภาพสวยๆนะคะรถเพิ่งเข้ามานะคะตัวนี้สภาพเดิมๆสวยๆนะคะพร้อมใช้งานเลยนะคะสําหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่านะคะรถ ปี2013นี้ไม่นะคะวิ่งไม่ถึงแสนกิโลนะคะนะบอกเลยว่าใช้งานน้อยมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะอ่าใช้งานไปเพียงแค่เจ็ดหมื่นกว่ากิโลเองนะคะใครที่ตามหารถส,สวยๆสภาพส,สวยๆนะคะไม่แท้ไม่เดิมนะคะสีเดิมนะคะไม่มีการกลับสีนะคะรถสีเดิมนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะอ่ ก่อนที่จะพาไปดูรอบๆตัวรถรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะปะตีฝากกดไลค์นะคะกดติดตามนะคะกด s u b s c ค i b e กับช่องนะคะ Youtube ของปตีด้วยนะคะ,คะเดี๋ยวพัดพาดูรายละเอียดเลยนะคะรอบๆตัวรถเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะตัวนี้นะคะในส่วนของด้านหน้านะคะตัวโคมไฟหน้านะคะตัวนี้นะคะได้เป็นมัลติ r e f เ c กเตอนะคะ ชุดโคมไฟนะคะไม่มีลายแตกงานนะคะสภาพโคมไฟสวยๆนะคะขาวๆกันเลยนะคะบอกเลยว่ารถปี2013นะคะสภาพรถนะคะสวยกิฟเลยนะคะสีเดิมนะคะไม่มีรอยขีดข่วนนะคะไม่มีอ่า ยุบนะคะไม่มีรอยบุ๋มเลยนะคะอันนี้คือสภาพนะคะตัวรถนะคะสวยๆเลยนะคะเป็นตัวสีขาวนะคะแล้วก็ได้เป็นตัวสูงเป็นพ r ีรันเด้วยนะคะใครที่มองหานะคะรถสวยๆนะคะผ่อนไม่แพงนะคะผ่อนสบายๆนะคะอ่าเจ็ดพันกว่าบาทนะคะนะแนะนําเลยนะคะคันนี้นะคะสวยๆเลยนะคะอันนี้คืออ่าด้านหน้านะคะสภาพ สวยๆนะคะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันต่อเลยนะคะในส่วนของตัวยางกับแมกกันบ้างสาหรับยางกับแมกนะคะตัวนี้แมกก็จะได้เป็นแมกเดิมๆจากโรงงานนะคะเป็นแมกอันลอยนะคะมาพร้อมกับตัวยางนะคะสภาพสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะตัวโครงสร้างภายในซุ้มล้อนะคะเดิมๆสวยๆนะคะไม่มีรอยสนิมไม่มีคราบสนิมเลยนะคะพร้อมใช้งาน โชคเดิมๆมนะคะในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะนี้ฟิล์มนะคะจะได้ดจะไ้ฟิล์มนะคะเดิมเดิมจากโรงงานนะคะส่วนมือเปิดนะคะเป็นโครเมียมนะคะในส่วนของตัวด้านข้างนะคะบันไดนะคะเป็นบันไดเดิม บันไดมาจากโรงงานเลยนะคะอันนี้คือสีนะคะสภาพสีหรือว่าสภาพรอบๆตัวด้านนอกนะคะบอกเลยนะคะว่ารถคันนี้ไม่ต้องทําอะไรเลยนะคะนะได้ไปพร้อมใช้งานเลยนะคะนะสภาพสสวยๆเลยนะคะสติกเกอร์พีเลนเนนะคะในส่วนโครงสร้างของด้านหลังนะคะนะตัวซีซีนะคะโครงสร้างต่างๆนะคะในส่วนของด้านหลังกันต่อนะคะชุดโคมไฟหลังนะคะมาดูกันเลยนะคะ โคมไฟหลังสวยๆเดิมๆนะคะไม่มีลายแตกงานนะคะสภาพสวยๆไฟเดิมไฟแท้เลยนะ,ะนะคะในส่วนต่างๆนะะในส่วนของด้านท้ายนะคะตัวโลโก้สติ๊กเกอร์ต่างๆนะคะอยู่ครบนะคะตัวนี้นะคะ,ะ,คะตัวมือเปิดนะคะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะในส่วนของตัวกันชนนะคะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะเป็นกันชนเดิมนะคะจากโรงงานเลยนะคะตัวนี้กระบะนะคะมาพร้อมกับตัวแมกไนเนอร์นะคะนะคะสภาพแมกไนเนอร์นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสวยๆเดิมๆนะคะในส่วนรอบๆตัวรถนะคะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของภายในคันนี้นะคะว่าภายในคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะบอกเลยนะคะภายในเป็นตัวเบาะหนังด้วยนะคะสภาพสวยๆนะคะพร้อมใช้งานนี่คือภายในของตัวรถนะคะในส่วนของแผงประตูด้านข้างกันก่อนเลยนะคะตัวนี้ก็จะได้หุ้มหนังนะคะเดิมๆนะคะสวยๆนะคะสภาพนะคะไม่มี ลอกไม่มีร่อนไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะสวยสวยพร้อมใช้งานนะคะในส่วนของฟังก์ชันปรับกระจกนะคะเป็นออโต้นะคะฝั่งคนขับนะคะเป็นไฟฟ้ารอบคันนะคะในส่วนของตัวพับปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าออโต้เช่นเดียวกันนะคะในส่วนของพวงมาลัยนะคะนะคะพวงมาลัยนะคะ มันติฟังชันนะคะควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะในส่วนของหน้าจอเรือนไม้นะคะเป็นนะคะหน้าจอเรือนไม้แบบธรรมดานะคะอันนี้เดี๋ยวให้ดูใหม่เลยนะคะสําหรับคันนี้นะคะไหม่นะคะวิ่งไปเจ็ดหมื่นแปดพันสองรอยห้าสิบเอ็ดกิโลนะคะตรงนี้เป็นไม้แท้ไม้เดิมเลยนะคะลูกค้าบอกเลยว่าไม่มีการกอไม้นะคะในส่วนของ จอเครื่องเล่นนะคะเครื่องเล่นก็จะได้เป็นเครื่องเล่นนะคะวิทยุ fm am aux นะคะเชื่อมต่อ aux ได้นะคะแล้วก็แอร์นะคะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะสำหรับคันนี้เป็นออโต้นะคะเป็นเกียร์ออโต้เลยนะคะสภาพภายในนะคะเบาะเดิมๆสวยๆไม่มีขาดนะคะคอนโซลนะคะเดิมๆสวยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังนะคะ ه, ในส่วนของข้างหลังแคปนะคะ สภาพส,สวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันนะคะว่าภายในห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปต่อภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะสําหรับคันนี้นะคะเรามาดูกันในส่วนของตัวห้องเครื่องเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในห้องเครื่องกันนี้กันเลยนะคะภายในห้องเครื่องนะคะสภาพห้องเครื่องเดิมๆสวยๆนะคะไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะตัวห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะภายในนะคะเดิมๆนะคะตัวน็อตยังไม่มีการขยับนะคะรอยมาร์กจากโรงงานนะคะมีให้เห็นทุกจุดเลยนะคะนี่ค่ะตัวแต้มสีหรือว่าในจุดต่างๆตัวน็อตยังไม่มีการขยับนะคะอ่คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องนะคะอ่ d ีโนะคะขนาดเครื่องยนต์ 2,500cc นะคะตัวนี้เป็นตัว E นะคะเป็นปี2013นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเป็นตัว Vigo นะคะเป็นตัว Smart Cab r u n e r นะคะเป็นตัวสูงนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของคานกันต่อเลยนะคะตัวคานนะคะบอกเลยนะคะเป็นคานแท้คานเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมอกจากโรงงานนะคะคานนะคะน็อตยังไม่มีการขยับนะคะรอยมาร์กตัวเม็ดอาร์ตนะคะจากโรงงานนะคะมีให้เห็นนะคะนี่คือสภาพตัวคานเดิมๆนะคะรถที่นี่นะคะไม่มีเข้าโครงสร้างนะคะไม่มีพลิกคว่ํามไม่มีชนหนักนะคะรถสภาพเดิมๆนะคะรถลุกค้านนะคะเล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะถูกต้องตามกฎหมายนะคะในส่วนของฝากระโปรงกันต่อนะคะสําหรับตัวฝากระโปรงนะคะน็อตยังไม่เกิด ยังไม่เคยขยับเลยนะคะเนี่ยค่ะ,ะเดิมๆนะคะตัวฝากระโปงนะคะรอยตะเข็บหรือว่าเม็ดอาร์ตนะคะตัวโลโก้นะคะที่มาจากโรงงานนะคะบนฝากระโปงนะคะอยู่ครบมีให้เห็นนะคะรอยเม็อดอาร์ตต่างๆสันมุมคิ้วนะคะ,ะเดิมๆทุกจุดเลยนะคะบอกเลยนะคะว่าใครตามหารถสภาพเดิมๆรถส,สวยๆนะคะ รถมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะคะรถคันนี้นะคะเจ้าของเดิมนะคะเอามาเทินป้ายแดงนะคะ,ะเราไปคัดมาให้แล้วนะคะสําหรับใครนะคะที่มองหานะคะหรือว่ารถราคาไม่แรงไม่แพงนะคะย้ําอีกทีนะคะสําหรับคันนี้นะคะเป็นตัวโตโยต้านะคะวีโก้นะคะสองจุดห้าตัว E นะคะปีสองพันสิบสามนะคะสําหรับคันนี้นะคะเป็นตัวสมาร์ทแคปเป็นพ r ีรันเนอร์นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะขับง่ายนะคะขับในเมืองสบายเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะคดี DD, นะคะฟรีดาวเลยนะคะหรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากชมรีวิวหรือว่าอยากถาม เกี่ยวกับการออกรถนะคะติดต่อสอบถามเข้ามากับปี่ตี้ได้โดยตรงเลยนะคะที่เบอร์นะคะ0 9 7ย์2 6 8 2 0นะคะ0 9น1 1เ6 8 2 0นะคะเบอร์นี้นะคะสามารถแอดไลน์สอบถามข้อมูลได้เลยนะคะวันนี้นะคะก่อนที่จะจากกันไปนะคะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะในการอัปเดตหรือว่ารีวิวนะคะรถเข้าใหม่ให้ชมนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะปตีก็ ขอตัวรับก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ